สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขยายต้นแสงเงินแสงทองกันนะคะ นี่ค่ะ ขยายลงในกระถางนะคะ แยกหน่อค่ะ ในกระถางนี้ก็จะมีดินที่หมักจากเศษใบไม้นะคะ แล้วก็จะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่นี้จะสร้างแคลเซียมให้กับต้นไม้ค่ะ ตัดรากของเขานิดนึงนะคะ ต้นแสงเงินแสงทองเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ ปลูกติดบ้านเอาไว้ สวยงามค่ะ เป็นไม้ประดับสวยงาม เลี้ยงเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำเสร็จก็วางไว้ในที่ร่มก่อนค่ะ ให้โดนแสงแดดรำไรนะคะ เดี๋ยวพออีกสัก ระยะหนึ่งเขาก็จะแตกหน่อแตกกิ่งขยายเพิ่ม แล้วก็รดน้ำบำรุงให้เขา บำรุงด้วยน้ำหมักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขยายได้เพิ่มเป็น2กระถางนะคะ ต้นแสงเงินแสงทองค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ วางไว้ในที่ร่มที่โดนแดดแสง แดดรำไรค่ะ แล้วให้ต้นของเขาฟื้นตัวดีแล้วค่อยให้เขาโดนแดดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ